ถ้าเราเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาโยมจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดีหมดนะผู้เจ้าบอกว่าเหตุของการกระทำสี่อย่าง จะทำให้เธอเนี่ยปรารถนาอะไรจะสำเร็จตามนั้นหนึ่ง ให้เป็นผู้บริบูรณ์ในศีล สองไม่เหินห่างจากฌาน สามประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา สี่ให้สุญญาคลวัตงอกงามคือวิเวกหลีกเล้นเพราะฉะนั้นสี่อย่างนี้เป็นเหตุให้เราได้มา ซึ่งสิ่งต่างๆตามที่เราปรารถนานะนี่คือเหตุปัจจัยที่ถูกต้องโยมต้องแก้ด้วยตัวเองจะเจริญก็ต้องเจริญเองสร้างบารมีเอง วิธีในการสร้างบารมีที่มากก็คือการทำสมาธิเพราะนั้นโยมให้ทานดีไหมดี เป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์เป็นเหตุให้มีรูปร่างงามผิวพรรณงามเป็นเหตุให้บริวารชนของเราเนี่ยเชื่อฟังถ้อยคำของเราเป็นเหตุให้ทรัพย์ไม่เกิดอันตรายจากน้ำจากไฟจากโจรจากทายาทไม่เป็นที่รักนี่คืออานิสงส์ของทาน การรักษาศีลมากกว่าทานร้อยเท่า การทำสมาธิมากกว่าการรักษาศีลอีกร้อยเท่าพระศาสดาเปรียบเทียบอานิสงส์เอาไว้ นั่นเดี๋ยวจะพาทำสมาธิคว้าอานิสงส์เยอะๆก่อน นะอ่า สักห้านาทีนี่ก็ได้เยอะแล้วพระศาสดาจริงๆขอให้เราทำสมาธิเนี่ย น้อยที่สุดแค่ไหน ใครเดาได้บ้างตรัสว่าแค่ชั่วลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามานี่ บอกว่าถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำไม่มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่าเพราะนั้นอาตมาบวชมาเนี่ยถ้าวันหนึ่งอาตมารู้ลมหายใจแค่เวลาลัดนิ้วมือคุ้มค่าเข้าสู่ญาติโยมแล้ว นะอ่าอย่างนี้เห็นไหมจริงๆผู้เจ้าขอเราน้อยมากนะ แล้วผู้เจ้าบอกให้ฆราวาสเนี่ยทำสมาธิวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็น เช้ากลางวันเย็นครั้งละแค่ไหนโยมก็เอาน้อยสุดลัดนิ้วมือ <laughs> น้อยไหมอ่าเพราะนั้นสบายๆนะไม่ซีเรียสนะอ่า นั้นโยมทำแค่ลัดนิ้วมือสามเวลานะจะเรียกว่าเป็นผู้ ที่ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามโอวาทพระศาสดาปฏิบัติตามคำสอนแล้ว ถูกต้องตามพุทธวจนะเลย ยิ่งมากยิ่งดีนะใครทำได้มาก ก็จะได้ สำเร็จตามความปรารถนา โยมจะเห็นว่าโยมปรารถนาอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็สำเร็จง่ายอุปสรรคในชีวิตจะน้อยปัญหาในชีวิตจะน้อยชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยถ้าเราหมั่นทำสมาธิเรื่อยๆ รักษาศีลให้ดี นี่คือเหตุปัจจัย นั้นเราต้องทราบการสร้างเหตุที่ถูกต้องของความเจริญในชีวิตนั้นทุกคนต้องการความเจริญในชีวิตเราต้องกลับมาสร้างเหตุนั้นเดี๋ยวลองนั่งสมาธิสักพักหนึ่งนะอ่ะลอง นั่งในท่าใดก็ได้นะ ในท่าที่สบาย มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ลำงับ ทำกายให้สงบนิ่ง นั้นเราก็ เอาจิตของเราเนี่ยมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก นั้นจิตเราเนี่ยมักจะเคลื่อนส่งออกไปคิดอดีตอนาคตเราก็พยายามละความเพลิน พระศาสดาสอนให้ละนันทินันทิแปลว่าความเพลินเราละนันทิความเพลินกลับมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกอย่าไปปรุงแต่งให้ลมสั้นยาวเบาแรงอะไรปล่อยเป็นธรรมชาติอย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าตั้งใจน้อยเกินไป พระองค์เปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือต้องจับพอดีพอดี นั้นเราก็ กำหนดรู้ลมเข้าลมออกสบายๆจะได้ ทำความสงบให้กับจิต อานิสงส์มากกว่ารักษาศีลร้อยเท่า มากกว่าทานร้อยคูณร้อยเท่านะนั้นเราตั้งใจทำให้ดี ก่อนออกจากสมาธิก็ตั้งจิตแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยก็ขอให้เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศลที่เราได้ทำ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาน ศีลสมาธิหรือปัญญา ให้เขาทั้งหลายเนี่ยมีส่วนแห่งบุญกุศลที่เราได้สร้างได้กระทำมานี้ จากนั้นก็ค่อยออกจากสมาธิมา อันนี้เป็นวิธีเจริญ สมาธิ วิธีทำสมาธิที่เรียกว่าอานาปานสติ อานาปานสติคือการเอาจิตอยู่กับลมหายใจของเราพระศาสดาบอกว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสติสัมปชัญญะเพราะนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยชื่อว่าเราเพียรเผากิเลสชื่อว่าเราเป็นผู้มีสัมปชัญญะและมีสติ นำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ชื่อว่าเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ ในส่วนกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ถ้าใครรู้ว่าลมจิตเราเนี่ยกำลังรู้ลมจะเป็นจิตตานุปัสสนา ถ้าเรารู้สึก ถึงความเฉยๆที่เรารู้อยู่กับลม จะเป็นเวทนานุปัสสนา ถ้าเราเห็นจิตที่รู้ลมเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนความดับ พุทธเจ้าเรียกเป็นธรรมานุปัสสนาเห็นอาการของจิต เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ครบด้วยอานาปานสติเพียงอย่างเดียวนะ นั้นอานาปานสติพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคล เป็นตถาคตวิหารเป็นพรหมวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคตหรือเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดพรหมวิหารนะคำว่าพรหม เป็นคำกลางๆที่ใช้กันได้ทุกลัทธิ นั้นอานาปานสติเนี่ยอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ อย่างลงสู่อมตะคือมีความไม่ตายเป็นที่สุดผลที่หวังได้สองอย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีบุคคล นั้นวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าโยมคิดจะทำความเพียรรู้ลมหายใจเข้าไว้แค่นี้ง่ายๆแล้วทุกอย่างจะดีหมด การขโมยการฆ่านะการประพฤติผิดในกามการพูดโกหกการดื่มสุรายาเมามันจะลดลงไปลดลงไป เพราะพระองค์บอกว่าอานาปานสติแก้อกุศลได้ทุกเรื่อง จิตของเราจะสร้างอนุสัยใหม่ความเคยชินใหม่กับความสงบ นั้นจิตที่ฟุ้งซ่านจิตที่เข้าไปข้องแวะในอกุศลจะค่อยๆหมดไปค่อยๆจางคลายไปหายไป จะมีจิตที่เป็นกุศลมาแทน นั้นกุศลไม่ต้องทำอะไรกุศลคือการมารู้ลมหายใจเข้าออกคือสติปัฏฐานสี่พุทธเจ้าจึงตรัสว่า ใครกล่าวว่า สติปัฏฐานสี่ คือกองกุศลที่แท้จริงนั่นคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องเพราะนั้นโยมต้องการสร้างกุศลรู้ลมหายใจเข้าไว้ นั่นคือเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง นั้นกองกุศลที่แท้จริงสติปัฏฐานสี่ไม่ต้องวิ่งไปไกลที่ไหนอยู่กับตัวเราเลย ภิกษุทั้งหลายผู้ที่กล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่คือกุศลาสีกองกุศลนั้นแหละคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีทั้งกองนี้ได้แก่สติปัฏฐานสี่สี่อย่างไรกันเล่า ภิกษุเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำสติปัฏฐานสี่พระศาสดาอธิบายด้วยอานาปานสติเพียงอย่างเดียวแค่รู้ลมหายใจเข้าออก ครบทั้งสี่ฐาน นั่นนี่จะชี้วิธีง่ายๆในการสร้างกุศล เราจะได้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย อะไรเป็นกุศลจับฉวยไว้เลย รีบทำเพราะว่าไม่รู้ว่าความไม่เที่ยงในชีวิตจะเกิดเมื่อไหร่นะ